คนจัดเต็มมาครับผมรับท่านนายก
ที่ผมไปที่ ตัวขนาด
แก้วฟ้า
ใช่ไหมฮะ
มีตัวแก้วฟ้าครับเดี๋ยววันนี้ก็โชว์ด้วยครับมีโชว์หลายตัวครับ
ตัวนี้ชื่อหยกเพชรครับ
หยกเพชร
เพชรเหรอหยกเพชร
หนองบัวลำพูครับวันนี้
หนองบัวลำพู
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่มีราคา ตอบเลยไม่มีราคาประเมินค่าไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงครับขออนุญาตครับ
สวยมากสวยมาก
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
เรียกน้องเขาไปอยู่ฝั่งผู้หญิง
น้องจงไป
แล้วมนตรีกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ใครจะพูดครับหันข้างเลยครับหันข้างครับ
ข้างน้อง
ข้างสิครับ
น้องหันข้าง
หันข้างสิครับ
หันข้างครับ เรากลับด้านหน้าครับเราอยู่มุมไหนดีตรงนี้ไหม
นี่พี่นี่อ้อมหลังเอาอ้อมหลังเลยครับ
หลังครับไปข้างหลังนะครับ
เอาเสื้อแดงหันหลังหน่อยเปิดหน้าหน่อย
โอเคครับสวยครับ
ทำได้ไหมเคยเจอกัน
นายกบัตรจากโก้สยามให้ผมนิดนึงนะครับ
175ตัวนี้192
เดี๋ยวมีตัวที่สูสีกับท่านนายก
Hi, Hi, this is hi.
This is the biggest investor from Poland. He has a joint venture with CP Food.
Yes,
big joint venture. Big joint venture.
You enjoy the Buffalo Show?
Yes.
It's very busy. Go everywhere. It takes too much time. But we'll try to come three times.
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ
ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติ
ชนทุกท่านนะครับ ที่อยู่ณที่แห่งนี้อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้
ในประเทศไทยเชื่อว่าควายเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยมา
ครับควายที่ต้องขออภัยนะครับ พอดีเจ้า
And the mini buffalo days are กัปตัน and ไข่ดาว
ก็ควายที่เอามาโชว์ใน finale นะครับ ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ตอนนี้เป็นใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ คือเจ้าคิงคองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านของเกษตรกรรม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังใช้พาหนะ
ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะที่ได้กรุณาเดินทางมาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้ ในปี 2566 มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยากว่า 10 ล้านคน
กับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน ผมในนามของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ ซึ่งได้ร่วมไม้ร่วมมือกับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ได้ร่วมมือกับคณะผู้จัดงานสมาคมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับควายไทยนะครับ การที่จะยกระดับให้ประเทศไทยเป็น Financial Center นะครับหรือว่าศูนย์กลางทางการเงินก็ดี
เอกอัครราชทูตและคณะและทูตานุทูต ท่านผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านนายกอบจ.พระนครศรีอยุธยา ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทย และพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าทางตลาดต่อยอด การจัดมาในครั้งนี้เป็นความร่วมแรงร่วมมือกราบเรียนท่านกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีได้
เชิญรับรางวัลจากท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินครับนับว่าเป็นเกียรติแห่งความภาคภูมิใจนะครับสำหรับรางวัลต่อมานะครับนั่นชบูรณ์ครับ
สวยงามจริงๆค่ะ
เชิญรับรางวัลและถ่ายภาพร่วมกันครับ
และนี่ก็คือรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนของเราทั้งสองรางวัลนั่นเองค่ะ
ซึ่งได้มีการจัดประกวดในช่วงเช้าด้วย
ครับสวัสดีท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย His Excellency Ambassadors แล้วก็แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเปิดงานBuffalo Thailand Buffalo Heritage ในวันนี้ เมื่อกี้ท่านผู้ดำเนินรายการก็บอกไปแล้วว่า คนไทยเนี่ยเราอยู่กับควายมาหลายๆ generation ควายเองก็เป็นเพื่อนเรามานานปี ไม่ว่าจะออกศึกด้วยกัน ไม่ว่าจะทำมาหากินด้วยกันในการช่วยกันทำการเกษตร วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะทำงาน ที่ช่วยยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับควายเข้าไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ มีการพัฒนาสายพันธุ์ที่ดี มีการ จัดการประกวด มีการหารายได้เสริมพิเศษให้กับผู้ที่เลี้ยงควาย ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยัง ต้องกล่าวถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยว่าถ้าเกิดการพัฒนาสายพันธุ์ควายควายสวยงาม ที่เราเห็นกันอยู่ในวันนี้นะครับมากันเยอะไปหมดเลยเนี่ย ก็จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มีการท่องเที่ยวให้มีการไปมาหาสู่ระหว่าง คนต่างชาติที่อยากจะเข้ามาดูผมเชื่อว่านะครับในวันนี้ใครได้มาเห็น ควายสวยงามที่เราได้เห็นกันมาวันนี้เนี่ยก็ต้องมีความประทับใจเป็นอย่างมากว่าไม่เคยเห็นมาก่อนว่าไม่นึกว่าจะสวยงามขนาดนี้นะครับไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวแววตาของเขาเองก็น่ารักนะครับได้สัมผัสได้เพราะฉะนั้นผมถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีงามก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงเกษตรกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ช่วยมีการสนับสนุนเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้ก็ขอให้งานนี้ดำเนินไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดปีหน้าเรามีการจัดเรื่องนี้อีกก็จะมีควายสวยงามมาเข้าร่วมมากกว่านี้อีกรัฐบาลยินดีให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน
Yes, everyone is ready. ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว Start from 5 4 3 2 1.
ขณะนี้ค่ะงาน Thailand Buffalo Heritage ควายไทยมรดกไทยได้เปิดขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับนะครับสำหรับในช็อตของพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับนับว่าเป็นความน่าสนใจตลอดวันที่ 1 และ 2 มิถุนายนนี้นั่นเองครับ
เดี๋ยวขออนุญาตบอกว่าเก็บภาพนะคะด้านบนเวทีกันสักครู่หนึ่งค่ะเพราะวันนี้ทุกท่านนะคะคือคนสำคัญค่ะนะคะของการจัดงานของในวันนี้ด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, for this event, the aim is to promote the Thai buffaloes and elevate Thailand's soft power by increasing international awareness. We invite the tourists who come from around the world once again to visit Thailand, the land of smile, experiencing Thai local food.